สไตล์ใดนี่คะ กินแคบหมูกับข้าวเจ้านี่นะ ป๊าด เฮ็ดเองกินเองพร้อมนะ ป๊าด <laughs> อาหารฝรั่ง <laughs> อาหารฝรั่ง กินแคบหมูกับข้าวเจ้า โอ้ย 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 ป๊าด คือกินเป็นตาแซ่บแท้วะ ผู้ใดพาเฮ็ดจูลีน <laughs> อร่อยไหมคะ โอ้โห โอ้โห Liten. มันเล็กเหรอคะ ป๊าด เก่งจังเลย กินง่ายอยู่ง่าย โอ้ ใหญ่เหรอคะ Försiktig นะคะ ระวังนะคะ ป๊าด เป็นตาเลี้ยงง่ายแท้วะ ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงบ่นี่ กินแคบหมูกับข้าวเจ้า <laughs> ป๊าด มีใครอยากกินกับหนูไหมคะ เพราะว่ามันอร่อยมากใช่ไหม อร่อยมาก อร่อยไหมคะ โอ้โห แคบหมูกับข้าวเจ้า อันนี้ข้าวแม่ได้ในแม่ตักมากิน ลูกย่างมา พุ้นนะ เบิ่งวิธีเธอเฮ็ดดูบัดนี้ หกเลย อร่อยแล้วลูก แม่ตักข้าวมากิน ลูกย่างมาพ้อ ลูกย่างมาพ้อ มาหยิบแคบหมูตักข้าวเจ้าใส่กินบำบำ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาบ่ทันได้เซาสบเซาปากอยู่ กินได้ตลอดเวลาก็แม่นเด็กหญิงจูลีนนี่ล่ะแม่นบ่ เบิ่งดู พุ้นนะ สาวอีสานในสวีเดน แม่นบ่ บ่เว้านำไผเลยเว้ย กินอย่างอร็ดอร่อย บ่เว้านำไผเลยเว้ย บูย <laughs> กดไหม กด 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 โอเค อ่ะ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย บ๊ายบายค่ะ